สวัสดีค่ะ วันนี้ผึ้งอยู่กับรถ NISSAN ALMERA รุ่น EL สีเทานะคะ รุ่นนี้ราคา 589,000 บาทค่ะ สีเทาก็มีค่าสีเพิ่มด้วย 5,000 บาทนะคะ ตกแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคันค่ะ ล้อแม็กปัดเงาให้นะคะ เป็นแบบ two-tone แบบนี้เลยนะคะ มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ค่ะ ของแถมให้ครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ชุดแต่งที่แถมให้นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตของ Maximus นะคะ สวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ ตกแต่งแบบสปอร์ตนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้ให้นะคะ และตรงกลางก็จะมีคำว่า Maximus แบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายเป็น LED ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนชอบนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาผึ้งได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดผึ้งก่อนได้ค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,999 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ